แม่ FC แฟนคลับสุดน่ารักนะคะป๊าดลงทุนแฮงนะคะ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ กับลูกสาวแอ้มชลธิชา ว้าว ภาพที่น่ารักนะคะ ว้าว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 ขอบคุณมาก ๆ เลย ชื่นใจดีใจ <laughs> น่ารักจริง ๆ นะคะ ป๊าดเมื่อไหร่คุณย่าจะได้มีโอกาสไปเจอลูกสาวที่น่ารักเนาะ คนเรานะคะ บุญสัมพันธ์ต้องได้เจอกันค่ะลูก <laughs> น่ารักมากเลย ลูกสาวแม่เล็ก น่ารักสุดๆเลย น่ารักที่จริงๆเลย ดูไปก็ยิ้มไป ลงทุนแฮงเนาะวันนั้น <laughs> แม่แม่ FC ชื่นใจนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปสาวน้อยคนเก่งของเรา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ย้อนหลังวันเกิดของลูกสาวนะคะรวยๆ ปังๆ ดังๆ เฮงๆ ตลอดไปเด้อจ้า สาวน้อยคนเก่ง น่ารักที่สุดเลย ลงทุนหลายวันนะคะ พี่เขาอุตส่าห์เดินทางมาไกลไกลวันนะ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดคนเก่งนะคะ น่ารักมากเลย <laughs> ดูไปก็ยิ้มไปชื่นใจเหลือเกินนะคะแม่แม่ คนน่ารักนะคะ น่ารักเสมอ อยู่ที่ไหนขนาดเป็นนักเรียนยังน่ารักร้องเพลงนะคุณย่าชอบชอบ ชอบเป็นที่สุดเลยนะคะแม่แม่ FC แฟนคลับจ๋า <laughs> ขอลูกสาวรวยๆ ปังๆเฮงๆ ตลอดไปนะคะ คนเก่งของแม่แม่ FC แฟนคลับ ชลธิชาคนเก่ง น่ารักสุดๆนะคะ ดูไปยิ้มไป <laughs> ชื่นใจเนาะ คนอะไรทำอะไรก็น่ารักหมดเลยซุปตาของเรา ดูไปก็ยิ้มไปแม่แม่จ๋า ชื่นใจนะคะ เป็นที่รักคนรักมากมายนะจ๊ะ <laughs> ลงทุนหลายว่าซั่นนะคะ <laughs> ว่าไงเดี๋ยว FC คอมเมนต์นะคะ ขอให้เธอมีแต่ความสุขเฮงๆปังๆนะคะ <laughs> น่ารักมากมายนะคะเนาะ น่ารักจริงๆ สาวน้อยคนเก่งของเรา <laughs> น่ารักที่สุดเลยฟังเสียงหน่อยนะ
เกิดก็ไม่ hap ด้วยปล่อยเลยมาก่อน เซอร์ไพรส์แฮงค่ะทุกคนแบบสุดๆอ่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์ค่ะ
โตขึ้นอีกปีแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆนะเธอ มาช้าแต่ว่ามาครับ Happy Birthday แงนมองดูหมู่ดาวบนฟ้าอธิษฐาน
ฝากไปตามน้องแอมให้หน่อย อยากเจอน้องแอม
ขอบคุณพี่ไอจริงๆนะคะ เค้กวันเกิดน่ารักมาก
ใช่น่ารักน้องอุตส่าห์มาจากกรุงเทพเพื่อมานี่วันเกิด
สุดๆ ไม่มีใครทำให้ขนาดนี้
ใช่วันเกิดก็ไม่ hap ด้วยปล่อยเลยมาก่อน
เซอร์ไพรส์แฮงค่ะทุกคนแบบสุดๆอ่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์ค่ะ
โตขึ้นอีกปีแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆนะเธอ มาช้าแต่ว่ามาครับ Happy Birthday
ดูไปยิ้มไปน่ารักขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ไอายมากๆนะคะ
ฝากไปตามน้องแอมให้หน่อย อยากเจอน้องแอม
ขอบคุณพี่ไอจริงๆนะคะ เค้กวันเกิด
ดูไปยิ้มไป
ใช่น่ารักน้องอุตส่าห์มาจากกรุงเทพเพื่อมานี่วันเกิด
สุดๆ ไม่มีใครทำให้ขนาดนี้
ใช่วันเกิดก็ไม่ hap ด้วยปล่อยเลยมาก่อน
เซอร์ไพรส์แฮงค่ะทุกคนแบบสุดๆอ่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์ค่ะ
โตขึ้นอีกปีแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆนะเธอ มาช้าแต่ว่ามาครับ Happy Birthday แงนมองดูหมู่ดาวบนฟ้าอธิษฐาน
ฝากไปตามน้องแอมให้หน่อย อยากเจอน้องแอม
ขอบคุณพี่ไอจริงๆนะคะ เค้กวันเกิดน่ารักมาก
ใช่น่ารักน้องอุตส่าห์มาจากกรุงเทพเพื่อมานี่วันเกิด
สุดๆ ไม่มีใครทำให้ขนาดนี้
ใช่วันเกิดก็ไม่ hap ด้วยปล่อยเลยมาก่อน
เซอร์ไพรส์แฮงค่ะทุกคนแบบสุดๆอ่ะ ขอบคุณพี่ไอซ์ค่ะ
โตขึ้นอีกปีแล้วนะ
สำหรับคลิปนี้คุณย่าก็ขอลูกสาวมีแต่ความสุขความเจริญจบคลิปเพียงเท่า